วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องลอกลาย TismO นะคะ ขั้นตอนแรกลูกค้าต้องเข้า Snapfox เข้ามาเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้านี้ ลูกค้าจิ้มไปที่ตรงนี้ได้เลย มันจะเลือกตัวเลือกให้ลูกค้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แบบ ลูกค้าต้องปริ้น Take to Printer นะคะ ถ้าเลือกแบบอื่น ภาพของลูกค้าก็จะไม่ติดเลย เสร็จแล้วก็กดตกลง หลังจากนั้นเราก็เลือกภาพถ่ายและรูปภาพ เราจะถ่ายเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นรูปภาพของเราก็ได้นะคะ อันนี้
พอ พอเราเลือกรูปเสร็จนะคะ เราก็มาแบบนี้ได้เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ มันจะเลือกเป็นระหว่างเส้นอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะเป็นต้นฉบับก็ได้นะคะ จะซ้ายขวาหรือว่าต้องการขอบภาพก็ได้ เราอยากจะใช้ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ขอบภาพได้เลย เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มลดความสว่าง ถ้าอยากให้เส้นหนาตอนเป็นงานเส้นเราก็ลดเพิ่มความสว่างได้เลยนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บลูกค้า กดตรงนี้ได้เลยค่ะ เครื่องปริ้นเราต้องเชื่อมต่อก่อน อ่า ตัวนี้ การเชื่อมต่อเราต้องเปิดบลูทูธ อันนี้เครื่องเตือนว่ากระดาษหมดนะคะ เราต้องกดเชื่อมต่อ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงหน้านี้เราต้องมาเตรียมกระดาษ
กระดาษที่ใช้จะเป็นตัวทีนะคะ
กระดาษสองแผ่นนะคะ จะมีตัวแผ่นลอกลายกับตัวฟิล์มนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอากระดาษใส่เข้าไป จนไฟตรงนี้ขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ถ้าตรงนี้ไม่ตรง ถ้ากระดาษมันไม่ตรงนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดตรงนี้พร้อมกัน ออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึงกระดาษออกมาได้เลย แล้วก็ดูว่ามันตรงหรือยัง แล้วก็กดแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็สั่งพิมพ์งานได้เลย เลือกเป็นดีที่สุด ถ้าอยากให้ภาพเข้มนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าประเภทงานของลูกค้าด้วยว่าใช้ประเภทงานแบบไหน ต้องใช้กระดาษให้เหมาะสมกับประเภทของของงาน อ่ะ มันก็จะปริ้นตัวที่จะเก็บกระดาษ เก็บงาน
ได้ละเอียดมากกว่าค่ะ
ประเภทงานเส้น ประเภทงานเส้นเราก็จะใช้รูปเดิมเลยนะคะ ประเภทงานเส้นเราจะใช้รูปเดิม แต่เราจะปรับโครงสร้างตรงนี้ จิ้มที่รูปปรับโครงสร้าง อ่ะ ตัวนี้ก็จะคัดเส้นแล้ว
ให้ ให้คัดมาเป็นลายเส้นให้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสั่งปริ้นได้เลยค่ะ
สั่งปริ้นไอคอน อ่ะ รูปเครื่องปริ้นเหมือนเดิม อยากได้เส้นบางกดธรรมดาได้เลย อยากได้เส้นกลางๆกดดี หรืออยากได้เส้นที่เข้มกว่านั้น ก็กดดีที่สุดได้เลยนะคะอืม เราก็จะมาดูงานคัดเส้นกัน อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูงานเงา
อันนี้จะเป็นงานลายเส้นแล้วก็เงานะคะ เมื่อเราเอามาเทียบกันนะคะ ทุกอย่างงานที่ออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็นคือต้นฉบับนะคะ ก่อนปริ้นค่ะ
ส่วนตัวนี้
เป็นต้นฉบับนะคะที่เป็นของลายเส้นนะคะ โอเค